สวัสดีค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะ กรุงเทพมหานครมาจนถึงขณะนี้รวมถึงปริมณฑลหลายแห่งนั้น ยังคงมีท้องฟ้ามืดครึ้มบางจุดมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักค่ะ ขณะเดียวกันภาคอื่นๆนั้นนะคะ ยังคงมีความเสี่ยงฝนฟ้าคะนองเช่นเดียวกัน บางจังหวัดมีฝนตกหนักนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านของทะเลอันดามัน ภาคใต้นะคะ รวมถึงอ่าวไทยค่ะ มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ ขอให้ประชาชนเฝ้าระมัดระวัง เพราะว่าช่วงนี้ฝนนั้นยังคงมีสะสมตัวนะคะ และอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะคะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักพื้นที่ทางภาคเหนือค่ะ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถัดมาค่ะ ภาคอีสานนั้นไม่มีความเสี่ยงฝนตกหนักนะคะ แต่ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และจังหวัดขอนแก่นค่ะส่วนพื้นที่ทางภาคกลางค่ะ มีความเสี่ยงฝนตกหนักที่จังหวัดอุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐมนะคะ สำหรับพื้นที่ทางภาคตะวันออกที่มีความเสี่ยงฝนตกหนัก จะอยู่แถวๆจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ มีความเสี่ยงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดราวๆ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงสุดระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บางพื้นที่มีฝนตกหนัก ส่วนภาคอีสานมีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บางแห่งมีฝนตกหนัก ขณะที่ภาคกลางมีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกมีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนัก สำหรับภาคใต้มีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ขณะที่แนวโน้มฝนฟ้าคะนองคืนนี้จะยังคงมีมากทางภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ ฝนจะมีมากทางภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งบางจุดอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ